บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ และวันนี้เราพบกันประจำวันอาทิตย์ที่สามสิบเดือนเมษายนปีคศสองพันสิบเจ็ดนะครับในหัวข้อ เป็นที่รักตลอดไป และพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่แปดนะครับ พระธรรมสดุดีบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่แปด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงให้ประจักษ์ว่า ข้าพระองค์เป็นฝ่ายชอบธรรม ขอทรงโปรดตอบเมื่อข้าพระองค์ร้องทูล เมื่อข้าพระองค์จนตรอก ขอพระองค์ประทานช่องทางให้ ขอทรงเมตตาแก่ข้าพระองค์และทรงฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ ท่านผู้ดีเอ๋ย ข้าพเจ้าจะต้องเสื่อมเกียรติไปอีกนานเท่าใด ท่านจะรักคำไร้ค่า และแสวงการมุสาอีกนานเท่าใด จงทราบเถิดว่าพระเจ้าทรงแยกธรรมิกชนไว้สำหรับพระองค์ พระเจ้าทรงสดับฟังเมื่อข้าพเจ้าทูลพระองค์ โกรธก็โกรธเถิดแต่อย่าทำบาป จงคำนึงในใจเวลาอยู่บนที่นอนและสงบอยู่ จงถวายเครื่องสัตวบูชาให้ถูกต้องและวางใจในพระเจ้า มีคนเป็นอันมากกล่าวว่าโอ้เราอยากเห็นสิ่งดีๆบ้าง ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเงยพระพักตร์ที่สว่างของพระองค์มาเหนือข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ได้ประทานความชื่นบานให้แก่จิตใจของข้าพระองค์ มากกว่าเมื่อได้ข้าวและน้ำองุ่นมากมาย ข้าพระองค์จะเอนกายลงนอนหลับในความสันติ ข้าแต่พระเจ้าเพราะพระองค์เท่านั้นที่ทรงกระทำให้ข้าพระองค์อาศัยอยู่อย่างปลอดภัย และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับจากพระธรรมสดุดีบทที่สี่ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่แปด นะครับ คือถ้อยคำและก็เรื่องราวที่จะนำมาใคร่ครวญศึกษาร่วมกันผ่านทางรายการมานาประจำวันสำหรับวันนี้นะครับในหัวข้อ เป็นที่รักตลอดไป คุณผู้ฟังครับแทบไม่มีวันใดนะครับที่เราจะไม่โดนดูถูกดูหมิ่นถูกเพิกเฉยหรือว่าทำให้อับอายไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ บางครั้งเราก็เป็นคนทำสิ่งเหล่านั้นกับตัวเองด้วย นะครับและเช่นเดียวกันคุณผู้ฟังครับศัตรูของดาวิดพูดจาถากถางทั้งกลั่นแกล้งข่มขู่และเหยียดหยาม ท่านรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าและขาดสันติภาพ นะครับ ท่านทูลขอให้ได้รับการบรรเทาจากความทุกโศก คุณผู้ฟังครับ จากนั้นนะครับดาวิดระลึกได้ว่า จงทราบเถิดว่าพระเจ้าทรงแยกธรรมิกชนไว้สำหรับพระองค์ นะครับ พระคัมภีร์ภาษาอังกฤษหลายฉบับนะครับพยายามถ่ายทอดความหมายถ้อยคำอันอาจหาญของดาวิด โดยแปล ธรรมิกชนว่าผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ นะครับคำภาษาฮิบรูคำนี้คือ เฮเซส ซึ่งหมายถึงความรักตามพันธสัญญาของพระเจ้าและอาจแปลได้ดังนี้ว่าผู้ที่พระเจ้าจะทรงรักตลอดไปและตลอดไป คุณผู้ฟังครับ เราก็ต้องจดจำว่าเราเป็นที่รักตลอดไป เราถูกแยกไว้เป็นพิเศษ และพระเจ้าทรงรักเราเหมือนที่ทรงรักพระบุตรของพระองค์พระองค์ทรงเรียกเราให้เป็นลูกของพระองค์ตลอดนิจนิรันดร์ คุณผู้ฟังครับ แทนที่จะสิ้นหวังนะครับเราเตือนตัวเองให้ระลึกถึงความรักมากมายที่เราได้รับจากพระบิดาได้ นะครับเราเป็นลูกที่พระเจ้าทรงรัก ตอนจบจึงไม่ใช่ความสิ้นหวังแต่เป็นสันติสุขและความชื่นชมยินดีพระองค์ไม่ทรงทอดทิ้งเราและพระองค์จะไม่หยุดรักเรา พระบิดาในสวรรค์ คำพูดของคนอื่นทำร้ายเราได้อย่างมาก แต่พระวจนะของพระองค์รักษาและปลอบประโลม และพระองค์ทรงย้ำกับเราว่าเราเป็นที่รักเสมอไป คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมหรือมีข้อสงสัยบางประการ ก็สามารถติดต่อแล้วก็ส่งคำถามนั้นมายังทีมงานของเราได้ หรือสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวัน นะครับเพื่อติดต่อขอรับหนังสือคู่มือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวัน และก็ยังรวมไปถึงในส่วนของรายการที่คุณกำลังรับฟังนะครับถ้าหากว่าสนใจต้องการอยากจะนำไปเปิดออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุหรือเสียงตามสายในสถานที่ต่างๆ ก็สามารถแจ้งความประสงค์ติดต่อมายังทีมงานของเราได้ และทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึง พันธกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝ หัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และก็เว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และมาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการก่อนจากกันไปนะครับข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับจากแบน่าแห่งแกโวได้กล่าวว่าสิ่งชี้วัดถึงความรักของพระเจ้าคือพระเจ้าทรงรักโดยไม่มีขีดจำกัด และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์พร้อมกับทีมงานล่ำลากันไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยยั้ง หยุด พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ไม่ทุกเช้าเราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยยั้ง หยุด พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ไม่ทุกเช้า เราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง ไม่ทุกเช้า เราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง ไม่ทุกเช้า ไม่ทุกเช้า พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง พระองค์ทรงความเที่ยงตรง